ทวารวดี ขอม เชียงแสน ล้านนา สุโขทัย จีนลังกา กลายเป็นที่มาของพระกำแพงซุ้มกอ อู่เงิน อู่ทอง สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วในลำดับแรก ว่าพระกำแพงซุ้มกอนั้น ได้มีการพบที่แรกๆ ที่วัดพระบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร และเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดกำแพงเพชร และของคนไทยทั้งประเทศ เนื่องจากว่าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนั้น เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ องค์กรยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งมรดกโลกร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัย ภายใต้ชื่อว่าเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร วัดพระบรมธาตุเจดียารามเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่ครั้งยุคสมัยสุโขทัย ตามข้อมูลประวัติศาสตร์ที่ค้นพบ จากหลักศิลาจารึกหลักที่สามจารึกนครชุมได้บันทึกไว้ว่า พระยาลิไทยแห่งราชวงศ์สุโขทัยทรงโปรดเกล้า ให้สร้างพระบรมธาตุเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและปลูกพระศรีมหาโพธิ์จากลังกา ณ วัดพระบรมธาตุเจดียาราม เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์เก่าแก่ในสมัยสุโขทัย ซึ่งเดิมนั้นพระเจดีย์นี้เป็นทรงพุ่มข้าวบินคือทรงดอกบัวตูมตั้งเรียงกันสามองค์ อยู่บนฐานเดียวกัน โดยองค์กลางของพระเจดีย์นั้น ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเก้าองค์ อยู่ในภาชนะรูปสำเภา พระเจดีย์องค์ปัจจุบันเป็นพระเจดีย์ทรงมอญซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นมาภายหลัง แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในวัดนี้คือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งชาวกำแพงเพชรเชื่อกันว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระยาลิไทยทรงปลูกเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นต้นโพขนาดใหญ่ประมาณเก้าคนโอบ ทีนี้ตามที่ มีผู้ พบเห็นและได้ให้ความรู้ แยก พิจารณาพระกำแพงซุ้มกอ เป็นพิมพ์ทรงดังนี้ มีพิมพ์ใหญ่แบบมีลายกระหนกและไม่มีลายกระหนก พระกำแพงซุ้มกออู่เงินอู่ทอง ที่นำเรียนท่านผู้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นพระกำแพงซุ้มกอแบบพิมพ์ใหญ่ มีลายกระหนก แล้วก็มีผู้แยกพิมพ์ออกจะมีพิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ขนมเปี๊ยะ พิมพ์พัดใบลาน และพิมพ์อื่นๆนอกเหนือจากนี้ สืบเนื่องมาจากว่ามีการค้นพบพระพิมพ์เป็นจำนวนมากในจังหวัดกำแพงเพชรและฝั่งนครชุม จนมีคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับว่า เป็นแหล่งแห่งกรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลกนะครับ ทีนี้การศึกษาพระซุ้มกอ ที่ค้นพบแต่ละกลุ่มแต่ละที่ จะมีศิลปะที่แตกต่างกันออกไป ก็ต้องขอนำเรียนท่านผู้ชมว่าในการศึกษาพระซุ้มกอนั้น สิ่งที่จะนำมาเทียบเคียงได้ ในเรื่องของการทำความเข้าใจ ว่าพระกำแพงซุ้มกอที่พิจารณาอยู่ เป็นพระกำแพงซุ้มกอที่สร้างขึ้นในยุคสมัยใด หากว่ากันด้วย เรื่องการพิจารณาของหลักความเป็นจริงตามที่มีบันทึกหลักฐานไว้ ก็จะขอเรียนท่านผู้ชม เป็นแนวทางให้พิจารณา ในลำดับแรกสองส่วนสำคัญด้วยกันก็คือ ว่าด้วยเรื่องของศิลปะ และส่วนที่สองก็มาพิจารณาของ วัตถุที่นำมาเทียบเคียง ก็คือในเรื่องของมวลสาร และร่องรอยทางธรรมชาติ ในลำดับแรกนี้ ก็จะขอเรียน ถึงศิลปะ ที่ปรากฏบนพระกำแพงซุ้มกอองค์นี้ก่อน เพื่อที่จะนำมาเทียบเคียงว่า มีอายุการสร้าง กี่ปีมาแล้ว ในการสร้างพระ สมัยโบราณนั้น ท่านสร้างตาม ศิลปะ ตามยุคสมัยนั้น หากจะทำความเข้าใจว่า พระพิมพ์ที่เรานำมาศึกษาพิจารณาสร้างยุคสมัยใด มีผู้ให้ความรู้ไว้คือคุณพ่อของผมนั้น ท่านได้ให้ความรู้ว่าให้พิจารณาศิลปะก่อนเลย แล้วก็ไปไล่เลียงวิวัฒนาการของศิลปะ อิทธิพลที่ได้รับทางวัฒนธรรม การเมืองการปกครองก็มีส่วนสำคัญในการศึกษาพระกรุพระเก่าเป็นอย่างมาก เรามาว่า กันด้วยลวดลายศิลปะ ที่ปรากฏบนองค์พระกำแพงซุ้มกอก่อน พระกำแพงซุ้มกอองค์นี้นั้น มีลวดลายศิลปะที่ปรากฏ ชัดเจนว่า เป็นศิลปะอู่ทองนะครับก็บริเวณพระพักตร์ของพระองค์ ในวรกาย พระวรกายส่วนของพระองค์ท่านรูปทรงนั้น หากพิจารณาแล้ว ก็จะเห็นส่วน ของความ สวยงาม เรียกว่าพระสรีระนี้ ได้รับอิทธิพลของ ศิลปะ ในยุคสุโขทัย นะครับ อันนั้นเป็นส่วนของ วิวัฒนาการของศิลปะที่หลอมรวมกัน อยู่ในพระพิมพ์พระกำแพงซุ้มกออู่เงินอู่ทององค์นี้ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ลึกลงไปเรามาว่าในส่วนของประเด็นที่เด่นชัด พระองค์ท่าน ทรงประทับนั่ง บนพระแท่นฐาน ลายประแจจีน ลายที่หนึ่งที่จะนำเรียนท่านผู้ชมอยู่ณขณะนี้ ก็คือลายประแจจีน สินแสจีนโบราณ เรียกลายนี้อย่างสามัญว่า ลายตะขอเกี่ยวทรัพย์นะครับ ลายที่สองที่จะนำเรียนท่านผู้ชมในลำดับต่อไป ก็คือลายประจำยาม เป็นแม่ลายไทยอีกลายหนึ่ง นะครับ ลายที่สามที่ปรากฏบนองค์พระท่านนั้น เป็นลาย เถาก้านขดนะครับ อันนี้ย้อนมาลายประจำยามก่อนลายประจำยามนี้ มีความเชื่อว่า เป็นลายที่ สร้างขึ้นมาตามศาสตร์ในสมัยโบราณท่านสร้างเพื่อที่จะ คอยปกปักรักษา ผู้คิดมิดี ผู้คิดไม่ดีผู้คิดร้าย นะครับเป็นเหมือนดัง ยามรักษาการ หรือเป็นทวารวบาลนะครับ ที่จะปรากฏเห็น ส่วนในเรื่องของศิลปะในด้านศิลปะแล้วเป็นลายที่ใช้ออกลายผูกลายหรือห้ามลายนะครับลายประจำยามตัวนี้ ส่วนลายที่สามนั้นลายเครือเถาก้านขด ลายเครือเถาก้านขด ลายนี้ก็ เป็นลายที่มีความหมายเกี่ยวกับ ในเรื่องของความเจริญงอกงามสิ่งมีชีวิตนะครับจะได้นำเรียนต่อไป ลายที่สี่ มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะบอกถึงอิทธิพลของศิลปะลังกาที่นำเข้ามาโดย พระพุทธศาสนา ลายที่สี่นี้ คือเส้นฉับพลันรังสีเก้ารัศมีเส้นนะครับในสมัยโบราณท่านก็จะเห็นได้ว่าท่านสร้างตามเคล็ดตามตำราตามสูตรนะครับ เส้นลวดลายต่างๆก็จะมี นะครับ เป็นจำนวนของความมงคลก็คือเส้นฉับพลันรังสีเก้ารัศมีเส้นนะครับ ในการวางลำดับลวดลายศิลปะนี้ได้มาตรได้ส่วนนะครับ เก้ารัศมีเส้น เป็นอิทธิพลศิลปะลังกานะครับเส้นนี้ ถ้าจะศึกษาในประวัติศาสตร์ ศิลป์แล้วศึกษาในด้านพระพุทธศาสนาที่นำเข้ามาเนี่ย เส้นฉับพลันรังสีที่ปรากฏบนองค์พระท่านเก้ารัศมีเส้นนี้ เป็นอิทธิพล ที่ได้รับ จากพระพุทธศาสนาและเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพล จากลังกานะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะครับเป็นความมงคลที่ผู้สร้างนั้น ได้บันทึกรายละเอียดที่เป็นปรัชญาให้เราได้ศึกษาว่าคืออะไร อันนี้เราจะมาว่ากันต่อไปนะครับ ลายต่อไป ลายที่ปรากฏเป็นลายที่ห้าก็คือเส้นประภามณฑลนี้จะเห็นชัดเจนนะครับมีความงดงาม ลายต่อมาลายที่หกก็คือกระหนกสามตัว กระหนกสามตัวนั้นสมัยโบราณช่างที่สร้างพระกำแพงซุ้มกอองค์นี้เป็นช่างที่ สันนิษฐานว่าเป็นช่างหลวงนะครับ ช่างหลวงหรือช่างสิบหมู่ ที่ รับใช้พระราชสำนักในยุคสมัย ที่มีการสร้างพระกำแพงซุ้มกอ แล้วก็สร้างตาม ความประสงค์ นะครับ ของผู้ ที่จะ บอกบันทึกหลักฐานให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้ระลึกถึงได้ทราบถึง เจตนาในสมัยก่อนในการสร้างพระกำแพงซุ้มกอ ตรงรายละเอียดตรงนี้ก็ค่อยๆศึกษา ผมจะนำเรียนแทรกเสริมให้ท่านได้ทำความเข้าใจ ที่ว่าเป็นฝีมือระดับผู้ชำนาญการหรือสันนิษฐานว่าเป็นช่างหลวงหรือช่างสิบหมู่ในสมัยสุโขทัยนั้น ท่านดูนะครับท่านเข้าใจถึง รายละเอียดของศิลปะแต่ละอย่าง มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและชำนาญการจริงๆในลายสุดท้ายนี้ท่านจะเห็นว่าเขาสร้างตามศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยอดมีการบาก นะครับเป็นเปลว ไม่ว่าจะเป็นตัวเหงาเนี่ยตัว รองรับตัวนี้ ทุกอย่างทุกรายละเอียดมีที่มาที่ไปทั้งสิ้น ทีนี้เรามาย้อนถึง แม่ลายลายแรก ก่อนนะครับ เป็นลายประแจจีนที่ซินแสจีนโบราณเรียกลายนี้อย่างสามัญว่า ลายตะขอเกี่ยวทรัพย์ ลายประแจจีน ลายที่หนึ่งนี้ ลายประแจจีน เป็นลายจีนโบราณ เป็นแม่ลาย หรือคีย์แพทเทิร์น ที่มีที่มา ที่ก่อเกิดเป็นลายต่างๆถึงเก้าลาย คือ ลายเมฆ อวยพรให้ก้าวหน้า สอง ลายสายฟ้า เหตุแห่งความร่ำรวยที่โปรยลงมา สาม ลายสวัสดิกะ มากมายไม่มีที่สิ้นสุด สี่ ลายขนมเปียกปูน ชัยชนะที่ถาวรเพชรที่เจิดจรัส ห้า ลายลูกคลื่น หมายถึงก้าวหน้าสืบเนื่องเรื่อยไป หก ลายอยู่อี หมายถึงความสมความปรารถนา เจ็ด ลายดอกบัวหมายถึงความบริสุทธิ์และความดี แปด ลายใบกล้วย หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เก้า ลายหลังเต่าหมายถึงอายุยืน และลายประแจจีนนี้คนจีนโบราณนำลายจากธรรมชาติหรืออื่นๆมาปรับเป็นเส้นเลขาคณิต เป็นลายมหามงคล เพราะเป็นที่รวมของ มงคลแปดชนิดของพระพุทธศาสนามหายาน และเป็นสัญลักษณ์ทางสิริมงคล ที่แสดงถึงความต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ของพุทธศาสนามหายาน ของมงคลแปดชนิด หรือ ปาจีเซียงหรือจีเซียงป่าเป่า คือภาพสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนามหายานทั้งแปดอย่าง รวมเรียกกันว่า อัสดมงคลแปดประการ จัดเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายสิ่งของเครื่องใช้ หรือวัตถุมงคลทั้งแปดประเภทซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นเครื่องหมายแห่งความสิริมงคลทั้งปวง สัญลักษณ์มงคลทั้งแปดประการ